สูตรการทำน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงจากเหล้าขาวเทียมและพริกป่นสามารถที่จะใช้ได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันและกำจัดพวกแมลงต่างๆ วิธีการทำนะครับเราจะนำเอาพริกป่นลงไปหมักกับเหล้าขาวเทียมเลย ตัวสารที่ให้ความเผ็ดนะครับก็จะทำให้พวกแมลงต่างๆ เกิดลักษณะของอาการแสบร้อนระคายเคืองผิว เกิดอาการอักเสบแล้วก็ตายไปในที่สุด หลังจากที่เราใส่พริกเรียบร้อย เราก็ควรที่จะปิดฝาแล้วก็เขย่านี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราหมักไว้แล้ว1คืน พร้อมที่จะนำไปใช้งานได้แล้ว ถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดเราสามารถหมักต่อไปได้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะใช้หมดความถี่ในการใช้งานนะครับเราสามารถที่จะฉีดพ่นได้ทุกสัปดาห์ ซึ่งสูตรนี้สามารถใช้กับพืชผักได้ทุกชนิด แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตของพืชได้ตลอดเลย ในการทำการเกษตรแบบอินทรีย์เนี่ยเราควรที่จะใช้น้ำหมักสมุนไพรกำจัดแมลงเนี่ยสลับสูตรกันไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการคุ้นชินจนเกินไปสำหรับพวกแมลงต่างๆ โดยเฉพาะแมลงที่ชอบมากัดกินใบ นอกจากนั้นแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้กำจัดตัวหนอนในช่วงระยะการเจริญเติบโตได้ ส่วนเพลี้ยก็สามารถที่จะใช้ในการกำจัดเพลี้ยอ่อนและเพลี้ยแป้งได้ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุน ช่วยในเรื่องของการลดการพึ่งพาสารเคมีลงไปอีกด้วยสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองทำและก็ใช้งานดูได้ สูตรการทำน้ำหมักสมุนไพรจากเหล้าขาวเทียมและพริกป่นสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรการทำน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงจากเหล้าขาวเทียมและพริกป่นนะครับเนื่องมาจากว่าในการทำการเกษตรแบบอินทรีย์หรือเกษตรปลอดสารนะครับการใช้น้ำหมักสมุนไพรสูตรต่างๆเนี่ยเราควรที่จะสลับสูตรกันใช้บ้าง เพื่อที่จะให้แมลงเนี่ยไม่เกิดการคุ้นชินจนเกินไป สูตรน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงจากเหล้าขาวเทียมและพริกป่นก็คือสูตรน้ำหมักสมุนไพรอีกสูตรหนึ่งที่นำมาใช้ในเรื่องของการป้องกันและขับไล่แมลง โดยการอาศัยคุณสมบัติของพริกป่นและเหล้าขาวเทียม สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเหล้าขาวเทียม 500 ซีซีแล้วก็จะมีพริกป่น 1 ช้อนนะครับจะเป็นพริกป่นที่ซื้อจากตลาดหรือป่นเองก็ได้สำหรับเหล้าขาวเทียมนะครับถ้าเกิดไม่มีเราสามารถที่จะใช้เหล้าขาว 40 ดีกรีหรือน้ำส้มสายชูแทนก็ได้ ในวันนี้เรานำเอาเหล้าขาวเทียมมาทำก็เนื่องมาจากว่าในส่วนของเราเราทำไว้ใช้งานเองอยู่แล้วนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับเราจะนำเอาพริกป่นลงไปหมักกับเหล้าขาวเทียมเลยภาชนะที่ใช้ในการหมักควรที่จะมีฝาปิดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตัวเหล้าขาวเทียมเนี่ยเราอาศัยส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์เพื่อที่จะดึงเอาคุณสมบัติของพริกป่นออกมาใช้งาน เติมพริกป่นลงไป ตัวสารที่ให้ความเผ็ดนะครับก็จะทำให้พวกแมลงต่างๆ เกิดลักษณะของอาการแสบร้อนระคายเคืองผิว เกิดอาการอักเสบแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับไม่ตายก็หนีสำหรับเหล้าขาวเทียมนะครับก็คือเป็นส่วนที่ใช้ทดแทนกับเหล้าขาว 40 ดีกรีอยู่แล้ว ซึ่งจะมีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกันก็คือเราจะอาศัยส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์เพื่อที่จะดึงเอาคุณสมบัติความเผ็ดของพริกออกมาให้ได้มากที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุด หลังจากที่เราใส่พริกเรียบร้อย เราก็ควรที่จะปิดฝาแล้วก็เขย่านะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเก็บไว้ในที่ร่มไม่โดนแสงแดดแล้วก็อุณหภูมิไม่ร้อนจนเกินไป ตัวนี้เราจะใช้เวลาหมักอย่างน้อย1คืนก่อนที่จะสามารถนำไปใช้งานได้ ถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดเราสามารถหมักต่อไปได้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะใช้หมด โดยการหมักต่อไปเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตักพริกออกนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราหมักไว้แล้ว1คืนพร้อมที่จะนำไปใช้งานได้แล้วกลิ่นก็จะมีความฉุนของพริกความฉุนของแอลกอฮอล์ตัวนี้ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับน้ำเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นเมื่อเราหมักกับพริกซึ่งวิธีการนำไปใช้งานนะครับวันนี้เราจะใช้ในการฉีดพ่นพืชผักน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงนะครับเราจะใช้100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรในการใช้งานแต่ละครั้งเราควรที่จะเติมน้ำยาล้างจานลงไปด้วยเพื่อที่จะให้เขาเป็นสารจับใบได้ด้วยซึ่งตัวสารจับใบเนี่ยจะทำให้คุณสมบัติของน้ำหมักสมุนไพรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเกาะติดกับพวกแมลงแล้วก็ต้นพืชเราได้ดีอัตราส่วนของการใช้น้ำยาล้างจานก็คือเราจะใช้1ช้อน จากนั้นก็ทำการปิดฝาแล้วก็เขย่าเพื่อที่จะให้น้ำหมักแล้วก็น้ำยาล้างจานเนี่ยละลายให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้งานเขย่าเสร็จแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย เรานำไปใช้งานด้วยวิธีการฉีดพ่นให้โดนทุกส่วนของต้นพืชเพราะว่าพวกแมลงต่างๆเนี่ยจะอาศัยอยู่ตามซอกใบตามใต้ใบด้วยแล้วก็ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นก็คือเราควรที่จะฉีดพ่นในช่วงที่มีอากาศเย็นความถี่ในการใช้งานนะครับเราสามารถที่จะฉีดพ่นได้ทุกสัปดาห์ถ้าจะให้ดีในการทำการเกษตรแบบอินทรีย์เนี่ยเราควรที่จะใช้น้ำหมักสมุนไพรกำจัดแมลงเนี่ยสลับสูตรกันไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการคุ้นชินจนเกินไปสำหรับพวกแมลงต่างๆซึ่งสูตรนี้สามารถใช้กับพืชผักได้ทุกชนิดแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตของพืชได้ตลอดเลยสำหรับข้อควรระวังในการใช้งานในขณะที่เราใช้งานเราฉีดพ่นนะครับเราควรที่จะอยู่เหนือลมเพราะว่าน้ำหมักสูตรนี้นะครับจะทำให้เกิดลักษณะของอาการแสบร้อนผิวนะครับถ้าเกิดเข้าตาเนี่ยอาจจะเกิดดวงตาอักเสบได้เพราะว่าเขาทำมาจากพริกสำหรับน้ำหมักสูตรนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้ดีไม่ว่าจะเป็นการป้องกันและกำจัดพวกแมลงต่างๆโดยวิธีการใช้ป้องกันก็คือเราสามารถใช้ป้องกันพวกด้วงปีกแข็งชนิดต่างๆได้ดีโดยเฉพาะแมลงที่ชอบมากัดกินใบนอกจากนั้นแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้กำจัดตัวหนอนในช่วงระยะการเจริญเติบโตได้ซึ่งส่วนมากแล้วก็จะเป็นหนอนจากผีเสื้อส่วนเพลี้ยก็สามารถที่จะใช้ในการกำจัดเพลี้ยอ่อนและเพลี้ยแป้งได้ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับน้ำหมักสูตรนี้นะครับสามารถที่จะทำขึ้นมาใช้งานได้เองประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะดีถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่ต้องการทำเกษตรแบบอินทรีย์แล้วก็สามารถที่จะสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นใช้งานได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนและก็ช่วยในเรื่องของการลดการพึ่งพาสารเคมีลงไปอีกด้วยสูตรนี้นะครับเราใช้เหล้าขาวเทียมเป็นวัตถุดิบในการทำถ้าใครสนใจในเรื่องของการทำเหล้าขาวเทียมก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาหาวิธีทดลองทำดูได้เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดรายจ่ายลงไปอีกส่วนหนึ่งซึ่งถือว่าเหล้าขาวธรรมดาเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับสูตรนี้เองก็ถือว่าเป็นสูตรที่มีประสิทธิภาพและก็ใช้งานได้ผลค่อนข้างดีสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองทำและก็ใช้งานดูได้สูตรการทำน้ำหมักสมุนไพรจากเหล้าขาวเทียมและพริกป่นสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ